สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันร้านที่หนึ่งนะคะ เมนูแรกเลยหมึกไข่ไข่ปลากุ้งสดจ้า
วันนี้เปิดร้านไวพิเศษเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตลาดยังไม่เปิดเลยแต่ร้านเจ๊หนึ่งเปิดแล้ว ลูกค้าเราก็มาแต่หัววันแล้วนะเจ๊หนึ่ง
<laughs> มารอตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านอะนะคะ
ขอต้องเขียงนะ
อ่ากับเมนูหมึกไข่กุ้งสดไข่ปลาค่ะเมนูต่อไปนะคะ เรียบร้อยจ้า ไม่ต้องเก็บตังค์ลูกยายจ่ายแล้ว อยู่ที่หนึ่งอยู่ไหมคะ ส่งให้มันส่งให้ปอนเขาไม่ยับ ไม่ล้าเผ็ดกลางปลาร้าเผ็ดกลางตีไข่เพิ่มกุ้งสุก ใครจะยับไหม กุ้งสุก ปีกไข่ ใช้สองพันมาลูก
น้องน้องที่หลังรถหนูน้องไม่เปิดเอาขากล้องให้พ่อหน่อย อยู่หลังเบาะหลังนะลูก
มีเมนูล่างเมนูเดียวใช่ไหมคะที่ไม่เอาหอมแดงนะ
เก็บของไหนนะ
สี่ไข่นะคะ ไข่ที่สาม ไข่ที่สี่ค่ะ อันนี้คือเมนู เรียบร้อยนะคะกับเมนูสี่ไข่กุ้งสุกค่ะอันนี้ไม่ล้านะคะเรียบร้อยจากเมนูต่อไปค่ะ ก็ของหนูทั้งสองตัวนั่น
เมนูต่อไปนะครับสามไข่นะครับไม่ใส่ปลาร้านะครับ สามไข่มาตรฐานร้านใช่ไหมเจ๊หนึ่ง ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะ
ใช่ค่ะสามไข่ธรรมดามาตรฐานร้าน อันนี้ก็โพดมะม่วง เรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่ค่ะ เมนูต่อไปจ้า อันนี้กับเมนูกุ้งสดไข่แมงดาไข่ปูค่ะ ข้าวโพดมะม่วง ปลาร้าเผ็ดกลางนะคะ ไข่แมงดา ไข่ปู เรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสดไข่แมงดาไข่ปูจ้า เมนูต่อไปนะคะ อันนี้กับเมนูกุ้งสดไข่แมงดาไข่ปูค่ะ ข้าวโพดมะม่วง ปลาร้าเผ็ดกลางนะคะ ไข่แมงดา ไข่ปู เรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสดไข่แมงดาไข่ปูจ้า เมนูต่อไปนะคะ
เมนูต่อไปนะครับ กับเมนูสามไข่แซลมอนนะครับ สามไข่เพิ่มแซลมอนนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยสีวันนี้แจ๊ดมากเลยแซลมอน สามไข่แซลมอนนะครับ เมนูนี้นะครับ เรียบร้อยจ้า
จ้ากับเมนูสามไข่แซลมอนจ้า
เมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปนะครับ เป็นยำห้าไข่นะครับ
ใส่ข้าวโพดใส่ใบบัวใส่แอปเปิ้ล
แล้วเราก็มีทั้งหมดหกไข่นะครับ
ใส่อะไรบ้าง
ลูกค้าก็สามารถเลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ มีไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาหมึกไข่ไข่แดงเค็มไข่เยี่ยวม้านะครับ
ป๊อ
เลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไข่แรกนะครับหมึกไข่นะครับ
ไข่ที่สองคือไข่แมงดาจ้านี่เลยหมึกไข่ไข่แมงดา ตามด้วยไข่ปลานะคะ เม็ดใหญ่มากอันนี้แล้วก็ไข่ปูจ้า สุดท้ายไข่ที่ห้านะคะไข่แดงเค็มค่ะ กับเมนูห้าไข่เรียบร้อยแล้วนะคะเมนูต่อไปจ้า
ต่อด้วยเมนูยำแซ่บนะครับ
ยำแซ่บอ่ากุ้งสุกหมูยอค่ะแซลมอนค่ะ
ไม่ต้องก็ได้ลูกไม่ต้องก็ได้ เมนูนี้จะแปลกๆนิดนึงนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้าลูกค้ากินผักนะคะคือข้าวโพดไหลบัวแอปเปิลด้วย แล้วแต่ลูกค้าชอบมาค่ะสั่งได้หมดค่ะตามใจปากตัวเองนะคะมาที่ร้านสามารถสั่งเมนูตัวเองได้เลยค่ะ อยากทานอะไรรีมิกกับอะไรรวมกันได้หมดค่ะ ตามด้วยแซลมอนนะคะ วัตถุดิบสุดท้ายใน หม้อนี้อ่ะ จ้ะกับเมนูแซลมอนยำแซ่บกุ้งสุกหมูยอค่ะ
อ่าให้น้องถ่ายหน่อยนะ
จ้า
อ่าน้องถ่ายลูก เมนูต่อไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเมนูสามไข่นะครับ นี่สามไข่ออกเยอะมากเลยนะครับ
จ้าสามไข่นะคะ สามไข่นะคะเรียบร้อยแล้วจ้าจ้าเรียบร้อยเมนูต่อไปจ้า กุ้งสดแซลมอนไข่ปลาแล้วก็บวกไข่ปูเพิ่มใช่ไหมคะ จดให้คุณยายหน่อยลูก แล้วคุณบอกคุณยายไปเดินเที่ยวแบบสวยๆก่อนหนึ่งชั่วโมง <laughs> ยายไปเดินเล่นก่อน
ไปเดินเขาช่องกระจกก่อน
ยายไปขึ้นเขาช่องกระจกดูลิงก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยลงมาหาหนู
<laughs>
<laughs>
ประมาณหนึ่งชั่วโมงจ้ะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงคร่าวๆ ถ้าเสร็จก่อนหนูจะโทรตามนะคะแม่นะ แล้วทำไงอ่ะแม่กะเวลาแล้วเดินมาหาหนูนะ เดี๋ยวเผื่ออาจจะใกล้ๆก็มานั่งรอได้เลย ประเภทไหนอ่ะ หนูมีเป็นพริกป่นหนูนับเม็ดไม่ได้ หนูต้องมารวมเม็ดก่อนเนี่ย อ่ะโอเค อ่ะเผ็ดก้นหม้อลูกเขียนเผ็ดก้นหม้อ ของคุณยายคนสวยเขียนไปลูก แล้วก็แซลมอน
เดี๋ยวอีกเมนูเรามาปิดกันเลยนะครับ
จ้าเรียบร้อยค่ะ อ่ะ กุ้งสดไข่ปลา ไข่ปูแซลมอนค่ะ อ่ะหนูจะไม่ใกล้ตัว ใกล้ชิดกระมังไข่เลย <laughs> จ้า
เมนูต่อไปจ้า
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ กับเมนู
สี่ไข่ค่ะ ตระกูลไข่ออกดีค่ะวันนี้ อะไรจ๊ะ
สวยขึ้นนะ
มันเป็นธรรมดาถ้าสวยน้อยลงนี่จะแย่นะ
เจ๊หนึ่งเดือนอะไรนะที่เราไปเมกะบางอ้าไม่ใช่เมกะดิ ที่ไหนนะเจ๊หนึ่ง
ระวัง
แฟชั่นไอแลนด์ คนที่ติดตามเรานะ
ไอ้ฟ้า ฟ้ามันยังรู้เลย เดือนพฤษภา เดี๋ยวกำหนดวันแล้วบอกอีกทีนึงนะคะ
แฟชั่นไอแลนด์ชั้นหนึ่งนะครับ
ไข่เบาๆ
มีหลายๆร้านนะครับ ไม่ได้มีร้านเราร้านเดียวนะครับ ร้านดังมากมายเลยนะครับ ไปเที่ยวกันได้นะครับ วันและเวลาเราจะระบุแจ้งให้หน้าเพจเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากชาแนลให้ด้วยนะครับ
นี่ค่ะ กับยำสี่ไข่นะคะ เรียบร้อยค่ะ อืม เมนูต่อไปจ้า
จ้าเรียบร้อยจ้ะ นี่นะครับ ลูกค้าก็รอกันเต็มเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมและเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ศุกร์เสาร์คนจะเยอะเป็นพิเศษนะ